สวัสดีเช้าวันที่สองของแคมปิ้งจ้าเพื่อนๆ โอ้ยเกือบเอาชีวิตไม่รอดเมื่อวาน ลูกเว้ายากหลาย เถียงกันในรถเทือสิมาฮอด ทั้งจอดยิก ทั้งจอดตี <laughs> มาซิมอันพรุนสดๆจากต้นเนาะ
นี่บ่ล้าบ่บ่ล้า
อืม อื ม บ้านเพิ่นมาเทื่อแรกค่ะ ชมบรรยากาศมื้อนี้ <laughs> กิจกรรมหลายอยู่มื้อนี้พุ่นลาตกใส่บ่ฮอดมื้อแลง <laughs> รอติดตามชมตอนต่อไป <laughs> สดๆจากต้น จ้าโอ้ยหลายเนาะบ้านหนูกะที่หลายเด้อหั่นบ่ได้ปลูก
แซ่บแซ่บนี่ไปใส่ตู้ไอ้ใส่ตู้เย็นกินก่อน
โอ้ยเนาะ
เอาไปไอ้
หาพันธุ์อันสาวอันสาวพี่ขอนแก่นบ่บ่สาวขอนแก่น
ไปสารคามสารคาม
โอ้สารคามอุ้ยใกล้ๆนึงตัวนี้
เอออยู่บ่ไกล
เนาะบ่หนูอยู่กาฬสินธุ์เนาะสารคาม บ้านประเทศไทยบ้านหางจระเข้เพิ่น เพิ่นน่ะ
บ่ล่าง
เป็นพวงเบิ่งแน่เพิ่นน่ะเอ้ยเนาะ
บ้านสองมือว่า
พูนพุ่นน่ะทะเลสาบสวยๆเนาะ
ไม่ได้อยู่บ้านสองมือโอ้ยยากล่ะ
แอปเปิลกับอัน
เอาแม่เอามาแอปเปิ้ลนี่เพิ่นต้องหัว
เนาะ พุ่นน่ะดกดกทุอัน
มาอยู่นี่โดน
ส้นหัวปกๆอยู่น่ะ
มาอยู่นี่จะโดนไปไหน อยู่อยู่บ้านไม่ใช่อย่างนั้นน่ะว่าอยู่บ้านไม่ใช่
แอปเปิลจากต้น สดๆจากต้นว่าซั่นปฏิโทมีหอดลิฟต์พุ่นตัวนี้ บ้านมีลิฟต์ด้วย
อย่าอย่าเฮ็ดของเพิ่นแตกเด้อพ่อใหญ่
นี่ค่ะเฮือนพี่อัน พี่ข้าเจ้าพี่ พี่เพิ่นพี่หยังเกาะพี่กอบ
โอ้ โอ้
พุ่นน่ะย่างออกมาก็เป็นวิวบักงามหนึ่ง
วิวงามเนาะ
จ้างามหลายงามหลาย
ผู้ใดมาก็ว่าโอ้เคยเรียนหนีว่าซั่นว่า
แมนแมนจ้ะ
เอาบ้านจะเที่ยวใส่สวนนี่
วิวสวย
โอ้ย
อุ้ยสวรรค์หลายสวรรค์หลายเฮือนเพิ่น พุ่นน่ะ อืม ป๊าป๊าชอบนะที่เป็นไม้ๆแบบนี้ อืม ป้ากำลังจะไปแล้วลูกกำลังจะไปแล้วบ้านเพิ่นลูกเปิดทีวีจังได หืม อุ้ยสนุกไหมคะ เย็นไหมลูกเย็นไหมเย็นสบายไหม
เย็นจัง
สระว่ายน้ำของแคมปิ้ง หืม
จะไปจมได้
ไม่จมหรอกลูก ไม่จมหรอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ก็เป็นแล้วค่ะ
อืมมีแต่หัวใจสิวาย
ทัศนีทัศนียภาพ ในแคมปิ้ง เดินเล่นยามแลงคือสิ ม่วน นั่นไงนั่นไงกำลังว่ายน้ำอยู่นั่นน่ะ มีสิ
บ่เห็น
โอ้ยนั่นไง เหนียนบ่ตีงนั่นเนี่ย
นั่นจะเห็นแล้ว
นั่นน่ะปลาอุ้ยแคมปิ้งนี้มีปลาด้วย สาบเนชเตนนะคะ ถึงทะเลสาบเนชเตนแล้วค่ะ ยามแลงของอัน เนชเตน กุ๊กกู
มามา
รออาหาร
โอเค
รออาหารยามแลง ไทยกินไทย ไม่ใช่ไทยกินฝรั่งนะ รอปะเปี๊ยะผสมฝรั่งเฟรนช์ฟรายนี่ฝรั่งนะคะ อาหาร เย็น ข้างทะเลสาบ คุณนาบุ้ยอ้ำเอาอ้ำเอาเป็นแซ่บเนาะ อุ้ยสวยจังเลยคารีโนจังเลย น่ารักจังเลย
ไม่อันนี้ทาอันนี้กดบนนั้น
อือฮึเออมันใส่ไม่ได้ เออ คันไปน้ำเพิ่นมันสินั่งสีบ่นอ
เจ็ดมือนี่เนาะ
เป็นไปบ่ได้ เตรียมตัว ออกเดินเล่นอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับแคมปิ้ง สาบริชเทน นี่นะคะอุ้ยท้องฟ้าสีส้มบรรยากาศสุดสวย บรรยากาศยามเย็นคึกคักนะคะ คึกคักมากๆ
Devo dire.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแคมปิ้งวันที่สามนะคะ
Fino in fondo non ci sono i fiori.
นี่ออกกำลังกายยามเช้า ดอกไม้ที่ปลูกของสามสี่ปีที่แล้วยังอยู่ยังอยู่ดี นี่ค่ะบริเวณ ที่เราอยู่ อืม นี่ล่ะ เอาแข่งกันบ่ อุ้ยลูก้าเก่งจังเลย ลูก้าถามจังเลย
Io gatta
อุ้ยเบลละเบล
Ja, so viel Ball.
อ่าอุ้ย
So many ball. Ball.
อ่า นั่นหยังฮะ
He loved the ball.
เบ ลละเบลละเบลละหอมเลยบ่หอมเลยกันนะ หอมเลยกันนะ อืม perfume หมอ เอ๊ะ อันจะละ อุ้ยน่ารักให้ ร้านค้าร้านขาย ต่างๆ นี่ไงบ้านเมืองอันนี้ก็โบราณอยู่นะเมืองนี้ นี่จ้ะประมาณนี้เลยจ้ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ
เหยียบขา
กลับเมื่อบัดนี้ กลับบ้านไปกินข้าวเที่ยง
Anche io voglio vedere.
ค่ะไปสระว่ายน้ำอีกแล้วลากอีกแล้ววันนี้นะคะ
Dove? E noi dove?
เนาะ
Oh, grazie!
ลมเย็นสวยๆอีกแล้ว พุ่นน่ะเพิ่นตัดหญ้าเขียวขจีงามงาม เป็นตะนอนเว้นดีแท้นี่
ตาลืมมัน
โอ้ยกูละกดอ่ะ
บ่ได้มึงไปพุ่น
โอ้ อุ้ยได้อยู่ โอ้โอ้ attenzione จากสระ ไปสระอีกแล้ววันนี้กิจกรรมก็สิได้ลงสาเสมือนละบันที่นี่มันฮ้อน ฮ้อนลงไปแล้วผัดหนาว ปิ่งแข่งกันได้ทางนี่งามงาม นี่ไงอีกมุมหนึ่งของแคมปิ้ง พระเจ้าแต่งแคมปิ้ง สวยๆน่ารักกดโอ้ย
โอ้ ย
<laughs> ทุกคนค่ะมากลับมาจากสระว่ายน้ำแล้วค่ะเล่นน้ำเสร็จแล้วไปเดินเล่นต่อบัดที่นี่กับคณะเรานะคะพุ่นนะนั่งตลอดเลย รถลากน่ารักเขาปลูกดอกไม้น่ารักมากเลยนี่ยายเลยตรงนี้ก็น่ารักนี่ ปลูกดอกไม้สวยมาก คนมาตกปลาก็เยอะเด้นี่คนมาตกปลาก็หลายตรงนี้ แต่เว้นอยู่สูงๆพูนสี่ทุ่มนึงล่ะ เท่าไหร่ฮะหกโมงกว่านะหกโมงแรงกว่าพุ่นน่ะตะเว้นอยู่สูงๆพุ่น นี่นะคะ บรรยากาศส่วนหนึ่งของแคมปิ้งซอยนี้เพิ่งมา ซอยนี้เพิ่งมาแคมปิ้งมันจะมีหลายซอยนะคะ ซอยนี้เพิ่งมาดอกไม้สวยจังเลย มีต้นกล้วยด้วยสวยจังเลยน่ารักจังเลย นะคะ ฝั่งนี้ เอา
ดูค่ะไอแฟค่ะ
ลืมกดเดินมาที่เดิมอีกแล้วแต่ว่า
เห็นมันนั่นป้ายเพิ่นให้หมาเขาน้ำนั่นเห็นมันนั่น
ใช่เขาให้ม้าเขาน้ำ
สะพานหน่อย
ไปแล้วเร็วสิพาไปแล้วนี่
สะพานไม้
จะอยากลอง
แม่น้ำขามแคมปิ้ง ไหลลงทางนี้ แม่น้ำเล็กๆพูดมาแต่ใส่บ่นี่ ปะหันปะ ปะพอแล้ว ป้าพุ่นกับเขาได้แต่ว่าย่างเล่นเขาไปย่างเล่นเนาะ hiking ไหม hiking เนาะ เพราะว่าเดินเดินไปอาจจะทะลุหมองได้ก็ได้แล้วหรือว่าเดินกลับมาที่เดิมก็ได้อันเนี้ย หรือว่ามันจะไปทะลุอัน ป่าทานตะวันเนาะอาจจะเป็นไปได้อยู่นะ นี่ ทางแต่ถ้าไปทางนู้นจะเป็นสะพานพุ่นน่ะแสง แสงแดด แล้ว มืดนิดนึง ตะเวนตกดินพอดีสวยจังเลยนู่นทุ่ง ทุ่งนา ทุ่งข้าวโพด มีคนมาตกป่ายามแรงน้ำเด้นี่ นี่นะคะ ค่ะทุกคนบรรยากาศดีดี นะคะสวยๆเลยค่ะ วิวอีกมุมหนึ่งของแคมปิ้งจ้า โอ้ยผู้ว่าเล่นน้ำตาราง เออผักเกษตรกรเพิ่นปลูกผัก เนาะจ้ะนี่ สวิตเซอร์แลนด์ก็มีกันเด้ชาวไร่ชาวสวน นี่ไง ทุ่งนาอันกว้าง ที่นู่นก็จะเป็นแคมปิ้งของเรา นี่ไงป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดเพิ่น กำลังเก็บเกี่ยวนะจ๊ะอีกแป๊บนึงก็จะแก่เต็มที่แล้วเนาะ นี่ นู่นนะคะ อันกว้างไกลนี่ไงคะไร่สลัด ไร่สลัดข้าเจ้าอู้ใหญ่แล้วใหญ่พุ่นสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ กระหล่ำม่วงหรือเปล่านะคะงามงาม ของจริงงาม คุณนะเพิ่นปลูกหลายคือกัน นู่นเราเดินมาจากสะพานตรงนู้นนะคะเลี้ยวแล้วจ้ะทุกคนเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาไปนี่บ่มีภัยทั้งสิ้น แล้วเราก็จะทำการขอนะทีนี้ ขอเลยเด้อบัดนี้ <laughs> แจ็คฟัก <laughs> นี่จ้ะข้าวโพดเป็นแต่แซ่บให้ มาไก่เติบแล้วบัดที่นี่ขาเมื่อสิเฮ็ดจังไดเนาะเมื่อ พุ่นนะ พูนฟาร์มใกล้ๆที่เห็นเป็นหลังคานู่นฟาร์มนะคะ ฟาร์มของชาวนาเก็บหญ้าไว้ให้วัว นี่ค่ะ วิวอัน สามร้อยหกสิบองศาของเรา เอาทางนี้เป็นเขาบ่ทางนี้เป็นเขา
ข้าวโพด ทางนี้เป็นข้าวบาเลยมองคุณมันซนคุณ
เออ โอ้ โอ้ นี่ประเทศไทยเพิ่นปล่อยงัวออกคอกยามมื้อเช้า อันฝรั่งผัดปล่อยงัวออกคอกยามมื้อแลง ยามมื้อเช้ามันนอนบ่งัวฝรั่ง <laughs> อีหลีเด้ คุณน่ะ
แล้วก็ตุ๊กตาไฟ
มีทางแยกกับจักรยานมาเร็วคือหยังนี่เด้อ ค่อยๆเด้อ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ไม่ได้ม้าได้นะคะ นี่ อีกมุมหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าเรากำลังเดินกลับ ในแคมปิ้งแล้วนะคะ ตะเวนตกดินแล้ว นี่ค่ะอีกมุมหนึ่งสวยๆเนาะ
เบิ่งเลยน่ะ
เพิ่นคือตกแต่งดีแท้คุณนะ นี่ น่ารักมากเลย นี่มีลิงด้วย ต้นกล้วยสองต้น
แมวหรือหมา
คือตกแต่งดีแท้ นี่ไง ตกแต่งดีมากๆเลย นี่น่ารักน่ารัก ว้ายมีแมวด้วย ไปเดินเล่น กลับมาแล้วค่ะ ไปย่างเล่นกลับมาแล้วเหงื่อไหลไข่ย้อยเบ้อสุคนไก่คักไหล ฮ้อนทั้งแลนทั้งยาง
วู้ใช้ถุงเลย
ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปวันที่สามของแคมปิ้งจ้า บ๊ายบายจ้า อัญจลาบ๊ายบายค่ะ
ไปปอกไป